กราบสบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ติน่าสิมากิน น่าสิมากินตำหมากหุ่ง ตำบักหุ่ง นี่เลยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ คือยากแฮงเนาะ บ่ได้กินโดนเนาะ บ่ได้กินโดนโดนเลยอันตำบักหุ่งนี่นะ นี่ ซวบเข้าไปเลย <laughs> จอบแจ๊บจอบแจ๊บ <laughs> คือสาเหตุที่เราต้องได้พากย์เสียงเอาเพราะว่าอั่นเขาเจ้าเปิดเสียงเพลงดังดังเนาะ มันจะเป็นร้านแบบแคมทางเนาะ นั่งกินชิลๆทุกคน อันนี้อั่น ตอนนี้อั่น เจ้าของร้านถามว่าอั่น เอาข้าวเหนียวบ่ เอาข้าวเหนียวบ่ เลยติน่าเลยบ่ยินติน่าเลยส่ายหัวเนาะ แล้วก็มากินต่อเด้ ห่วงกินเด้ ห่วงเรื่องกินเนาะทุกคน นี่ กิน กินอย่างเดียวเนาะ กินอ้างแบบตากล้องนำเนาะทุกคน <laughs> กิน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  กินอย่างเดียวเลย โอ้ ตอนนี้ก็ยังเผ็ดยังบ่เซาเนาะ เผ็ด เผ็ดแต่ว่ารสชาตินี่แซ่บแซ่บทุกคน เป็นครั้งแรกที่ว่ามากินแล้วมันถูกใจหั้นนะ เพราะว่ากิน ไปกินอยู่ร้านส่วนหลายเขาตำแบบบ่คือเราตำมันบ่สะใจหั้นนะ แต่อยู่นี่ป๊าโคตรแซ่บเลยครั้งแรก นี่ข้อย เมื่อกี้นี่เอิ้น เอิ้นถามว่าอั่น สิเอาอั่นข้าวเหนียวหวะ เมื่อกี้เราบ่ได้ยิน เอาเด้อ เอาสิบพันกีบ นี่ เขาก็เอามาให้เนาะ มีข้าวนำแล้วก็มีอั่น มันสิมีอั่น ปิ้งฮอทดอกเนาะทุกคน บ่รู้ว่าอยู่ไทยเขาเอิ้นหยังเนาะ แต่ว่าทางลาวเขาเอิ้นฮอทดอก ปิ้งฮอทดอกอันน้อยน้อยหั้นแหละ แซ่บแซ่บแล้วก็ให้เขาเจ้าทาแจ่วปิ้งจีนเนาะ แซ่บ อือ กิน จักหน่อยเขายังสิเอา จักหน่อยเขาสิเอามาให้เนาะ ตอนนี้ก็กินไว้ก่อน สิเบิดแล้วทุกคนเอ้ย แซ่บ ราคาถูกแล้วก็แซ่บ งบ มื้อนี้เรามีงบอั่นสี่สิบสามพันทุกคน กิน ข้าวเหนียวก็ร้อนร้อนนี่นะ เป่าพร้อม ตอนนี้ร้อนแรงเนาะ ปากนี่คือสิไหม้เลย อันนี้ก็จะเป็นนี่เนาะ มีบักงา มีหยังพร้อมเนาะ แจ่วปิ้งจีนตัวนี้ โอ้ อยู่นี่แซ่บทุกคน พอดีแซ่บเลย มักแรง ไปแล้ว ไปแต่ละเทื่อคันร้านนี้ปิดแล้วจะบ่กินเลยเนาะ เพราะว่าร้านอื่นมันบ่แซ่บหั้นนะ บ่แม่นมันบ่แซ่บมันบ่มี ร้านอื่นเขาจะบ่ทาแจ่วปิ้งจีนให้ กิน กินอย่างเดียว ร้อนแรง ร้อนแรง <laughs> อากาศก็ร้อนร้อน พอไปกินแนวเผ็ดเผ็ดซะอีกเนาะทุกคน เบิ่งสีหน้า เบิ่งปากแล้วแล้ว ตอนนี้ก็กินกินกิน กินอย่างเดียวเลยเนาะ คือมันแซ่บแรงเนาะ มักแต่ตำบักหุ่งเนาะ ตอนนี้ก็เผ็ดแรงทุกคน ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเนาะ กิน กัดเข้าไปคำบักใหญ่ๆทุกคน แซ่บ <laughs> สับเข้าไปอีก <laughs> กินคำบักใหญ่ๆกินแบบบ่อายไผเลย กินแบบบ่เกรงใจไผเลยนะทุกคน อันนี้จะเป็นไข่ลูกเนาะทุกคน เบอร์สอง อืม ตอนนี้กำลังสิแค้น เผ็ดแฮง มันฮ้อนแด่ กินอีก กินต่อ มักแฮงตำบักหุ่งนี่ บ่ได้กินโดนเด้เนาะ นี่ กัดเข้าซะอีก ฮ้อนอีก นี่ ข้าวเหนียวอันนี้ฮ้อน กิน <laughs> นี่เด้อมันกินคำบักใหญ่พู้นนะ ซดเข้าไปอีก <laughs> จับข้าวเหนียวมา จับก่อนเนาะข้าวเหนียวมันฮ้อนโพด คีบตอนใหญ่ๆมา กิน อันนี้จะเป็นตอนบักถั่วเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นตัวเราของที่เราซื้อเนาะ แต่ว่าเราเอามาปะวางนำกัน ตัวนี้กัด อืม ขี้มูกย้อยแล้วทุกคนจังหวะนี้ ก็ยังบ่อิ่ม กินอีก ฮ้อนแด่เผ็ดแด่ พยายามเนาะทุกคน สู้ชีวิตแฮง <laughs> กัดกินอีกทุกคน นี่กินเบิดบักหลายแล้ว กินคนเดียวกินอ้างตากล้องไว้ก่อนเนาะทุกคน อืม ตอนนี้ก็ยังเผ็ดอยู่เนาะ ตอนมาพากย์เสียงนี่ยังเผ็ดอยู่ ค่อยๆกินอะไรวันนี้บ่ได้กินคำใหญ่อะไรวันนี้ อืม เผ็ดแล้วเด้เริ่มเผ็ดละ ข้าวเหนียว อืม เหนียวๆซุ่มกับข้าวเหนียว ฮ้อนอีก เป่าก่อนทุกคน ซัดเข้าไป โอ้ย เบิ่งสีหน้าทุกคน <laughs> มันกินแบบบ่เกรงใจไผเลยนะ ซัดเข้าไปอีก ซัดเข้าอีก <laughs> อ๋อ ตอนนี้คือแบบ มันแซ่บแฮงทุกคน แบบมันแซ่บแล้วมันก็เผ็ดนะนะทุกคน แบบมันได้ใจ กินน้ำไปก่อนยกหนึ่ง <laughs> บ่ไหวทุกคน เบรกพักก่อน เข้ามาอีก บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเด้ หากินข้าว ตอนนี้ก็กำลังลมตากล้องว่าอดเอาเด้อตากล้องเด้อ ถ่ายวิวท่าก่อนตากล้อง ตากล้องก็โอเค กำลังถ่ายไปบัดนี้บรรยากาศเนาะทุกคน แถวอยู่นี่จะเป็นแถวอันคำฮุงเนาะทุกคน กายไฟแดงมอซอมาเนาะใกล้ๆเนาะ ใกล้บิ๊กซีอีก ก่อนเราจะมากินก็ไปซื้อน้ำซื้อหยังมาเนาะ พออยากกินเบียร์ก็เข้าไปซื้อมากิน ตอนนี้ก็มาฮอดอีกแล้วมาฮอดอีกแล้วสิได้ตากล้องปินหลังมาอีกเดียวโอ้ยไวแท้วะแบบกำลังเสื่องกินนะทุกคน กินจุกกินจิกอะนะ นี่ ตอนบักใหญ่ทุกคนถ้าเบิ่งยัดเข้าปาก <laughs> ค่อยๆกินมันเผ็ดเดี๋ยวนี้ทั้งเผ็ดแล้วก็ทั้งฮ้อนเนาะอืมอันนี้ก็กำลังปลอบใจตากล้องนะอดเอาเด้ออดเอาเด้ออ่ะตอนนี้มันก็เริ่มบ่ไหวแล้วทุกคน <laughs> ติน่าเริ่มบ่ไหวแล้วกัดเข้าไปอีกโอ้ยคำบักใหญ่ข้าวเหนียวยัดอีกทุกคนกินคำบักใหญ่ยัดเข้าไป <laughs> เบิ่งสีหน้านะทุกคนข้าวติดมืออีกแฮนบ่ยอมทิ่มทุกคนเสียดายข้าวเหนียวเหนียวอันนี้นะเหนียวสุดเลยทุกคนข้าวเหนียวตอนนี้ก็กินไปเบิดหลายแล้วนะทุกคนกินเบิดสามไม้ละนับว่ากินว่ากินมาเท่าใดแล้วว่าสั่งมาเท่าใดสิบเอ็ดไม้เนาะทุกคนกินคนเดียวตอนนี้ก็โอ้ยกำลังคิดว่าโอ้ยทั้งเผ็ดแล้วก็ทั้งแซ่บแล้วก็ทั้งยากอีกสิเซาก็เสียดายมันซอกเคียกินมะเขือทุกคนนี่มักแฮงมะเขือตัวนี้กรอบๆกินแล้วกึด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 เลย <laughs> มักถั่วโอ้ยตอนนี้ก็เผ็ดเผ็ดแฮงอืมเอาทุกคนบัดนี้ติน่าก็สิมาขอกินก่อนเนาะขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนบ๊ายบาย